สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปาย ทุกหม่องทุกแจที่ฮักแพงเนาะค่ะ ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่ คิดฮอดคิดถึงอีก คือเก่าเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเขาสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายใหญ่ อีกเช่นเคยเนาะค่ะมื้อนี้ พามาเบิงไฮ่เบิงนาเนาะค่ะพี่น้อง ถึงฤดูเดือนหกฝนตกฟ้าห่ำฮ้อง สิได้ ตกกะตกมุงแล้วนะคะพี่น้อง ค่ะ ตามมาเบิ่งมาชม น้ำไฮ่น้ำนาหลังจาก ฟ้าฝนชลทาดีดีค่ะปีนี้ ค่ะนี่เห็นนี่คือฝนตั้งเค้าตั้งโงนเนาะค่ะ เตรียมท่าสิมาอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะได้บรรยากาศอีหลีค่ะพี่น้อง เขียดจะนาเด้อค่ะพี่น้องอันนี้เสียงฮ้องนี่ เพิ่นว่าเขียดจะนาหัวแปเนาะค่ะ ค่ะบรรยากาศเฮ็ดให้ พี่น้องเราคนไกลบ้านเนาะค่ะคิดฮอด บ้านฮอดเรือนคิดฮอด อีพ่ออีแม่เนาะค่ะคิดฮอด ควายบักดอนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ดีๆมามื้อนี้ พามาเบิ่ง ไร่เบิ่งนาเนาะค่ะ ก็เตรียมท่าสิลงไร่ลงนาลงตกกล้าตกมุ้งแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายเวลาที่ผ่านไป อย่างรวดเร็วเนาะค่ะเวลาบ่เคยท่าเคย รอไผเนาะค่ะ แต่เวลาก็มักสิพาเรามายืนอยู่ หม้องเก่าเสมอเสมอเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องป้องปายปีนี้ ลิลลี่ได้เปลี่ยนพันธุ์ข้าวนะคะ นี่คือพันธุ์ข้าวกอขอนะคะ คือพันธุ์ข้าวเหนียว ซึ่งลิลลี่บ่ได้ เอาพันธุ์ไว้เนาะค่ะปีนี้ กะกะว่าสิเปลี่ยนพันธุ์อีกปีหนึ่งเนาะค่ะ สองปีสามปีก็เปลี่ยนพันธุ์ ครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ก็สิได้ตกกาในอีกสองสามมื้อที่สิฮอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามนะคะ ทุกความฮักแพง ทุกความ คิดฮอดคิดถึง จากพี่จากน้องสู่หม่องสู่แจเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณ หลายๆค่ะ See you again tomorrow ค่ะ บ๊ายบาย